โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กับ ช่อง TMG Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบความใจดีของคนนะครับ อี พี สอง นะครับ เราจะไปขอของคนนะครับวันนี้ เราตามเคิมครับ เราต้องใช้ตัว ใหม่นะครับ โอเค งั้นเราออกไปเอาตัวใหม่ก่อนนะครับ อ้าวมันโผล่อะไรนี่วะ ยู แอล จี สอง เดี๋ยวเราบอกเขาก่อนนะครับ เอาไปไหนอะ ไอ ที เอ็ม จี ที เอ็ม จี ซี เอช นะครับ เขาสงสัยเขาไม่รู้ครับว่าผมจะเอาตัวตัวใหม่นะครับ โอเค โกล โอเค จะไป เซิร์ฟ โดเนทนะครับ go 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 D O N A T E go donate ไป D O N A T เราจะมาขอเฉพาะคนไทยนะครับเว้ยแบตก็จะหมดละ ต้องรีบอัดแล้วนะครับ นี่ครับที่เขาตามเรามา Donate please เขารู้อยู่นะครับว่าผมอัดคลิป Donate จะให้เราหรือเปล่าครับ เขาจะให้อะไรนะผมนะครับ รองเท้านะครับ ขอสำเร็จนะครับหนึ่งคนนะครับ <laughs> หาต่อครับ คนไทยนะครับ เอาไปไหนหมดเนาะ ไม่มีคนไทยเลยนะครับ ไม่มีคนไทยครับ เราจะไปเซิร์ฟ noob นะครับ นี่ไง แม่งขึ้นมาเลย คนไทยนะครับ เราจะขอของคนไทยนะ นี่ครับ I G H A Hi Thai Pro D O N A T Donate Please มีนุกนะครับ โอ้โหครับ เขาบอกเขามีของให้นะครับ โอ้โห โอ้โห ให้อะไรกูมาเนี่ย อ่ะ รับรับไปครับ เขาไม่ใช่คนไทยนะ ไม่เว้ย เราจะไม่ทำนะครับ ทำให้มันสักหน่อยก็ได้อะโอเคครับ คนไทยนะครับ อืม ไม่มีคนไทยเลย ไปเซิร์ฟโอเคนะครับ นี่นะครับ เราจะขอของครับ ไฮไทยนะครับ อ้าว โดเนท เขาจะให้เราหรือเปล่า โดเนท ไฮ ไฮไทย โดเนทนะครับ เราจะขอของเขา โดเนท please โดเนทนะครับ เราจะขอของคนอื่นนะครับ โดเนทครับ เอ๊ะ นี่ไม่ใช่คนไทยครับเราจะไม่ขอ นี่ครับคนไทย ใช่ใช่ Donate ครับ Donate please Bro Donate please Donate ครับ โอ้โหแม่ง ทำไมเขาใจดำกันอย่างนี้เนี่ย มีคนให้ไหมเนี่ย เขาจะให้เราหรือเปล่าครับ โอ้สองร้อยอันเลยนะครับ ให้หรือเปล่า บาท รองเท้าเหรอ L L ไม่เอาครับไม่คุ้ม ไม่มีคนให้เลยนะ Donate คนนี้ผม จำไม่ผิดนะเขา เขาแอดผมอยู่นั่นนะ Please I T M G เดี๋ยวเดี๋ยว T M G C H A N N E L บอกเขาครับ YouTube มี D O N A T E E P Donate นะครับ D O N A T E ครับ Donate มีคนให้ไม่เอ่ย คงไม่มีแล้วนะครับ อี พี นี้ก็ไม่มีคนให้เลยนะครับคนแรกที่เขาให้เขารู้อยู่นะครับว่าผมจะอัดคลิปเขาเลยให้นะ โอเคครับ เออเดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้มีคนจะแจกมา giveaway ของนะครับ ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยว ชื่อเซิร์ฟเขาอะไรวะ G E M เอ้ยไม่ใช่ G M G อะไรวะ G M A I หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ นี่นะครับ เซิร์ฟอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ออฟ เกมเมอร์หรือ gaming นี่แหละครับ ออฟเกมเมอร์นะครับ เซิร์ฟนี้ ตอน สิบแปด นาฬิกานะครับ ของวันที่ห้าธันวานั่นเนี่ย เฟอร์ออฟเกมเมอร์เนี่ย sub อะไรเนี่ย สี่สิบ sub เนี่ย give giveaway นะครับ วันนี้วันที่ห้าธันวานะครับ วันพ่อด้วย นี่นะครับของเขา ตอน สิบแปด นาฬิกานะครับ โอเคครับ คลิปนี้สำหรับทดสอบ อืม ทดสอบความใจดีของคนไทย อี พี สอง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
Drop tonight.